สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ไปส่งมอบอีกหนึ่งคันครับ เป็น โตโยต้าวีโก้ Cham นะครับ สองจุดห้า นะครับ ดีเซลคันนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แคปเปิดได้นะครับ Open Cab นะครับ ลูกค้าไม่ได้มัดจำไม่ได้โอนจองนะครับ เราจะไปส่งมอบกันที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ วันนี้ก็กำลังจะเดินทางไปส่งมอบนะครับ ลูกค้าที่บึงกาฬนะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับ เราก็เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าเรียบร้อย พร้อมที่จะส่งมอบถึงหน้าบ้านนะครับ โดยที่ไม่ได้มัดจำไม่ได้โอนจองนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีแล้วโอนให้พร้อมนะครับ เรากับพี่ธนยศก็กำลังจะเดินทางไปส่งมอบนะครับ นี่เลยนะครับ สภาพแบบสวยๆแบบนี้ให้ลูกค้าเลยนี่ นี่นะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ออกเดินทางไปที่จังหวัดบึงกาฬกันเลยครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็พี่วัฒนยศนะครับ ไปเจอกันที่บึงกาฬครับ ขับรถมาแต่สารคามนะครับตอนนี้ก็ถึงอำเภอพรเจริญนะครับ ก็อีก ยี่สิบ กิโลถึงบ้านลูกค้านะครับ ตอนนี้ก็ใกล้แล้ว นะครับคันนี้วีโก้ ใกล้แล้วครับ อีกแค่ ยี่สิบ กิโลนะครับถึงลูกค้า สีสันยังฉ่ำอยู่เลยนะครับคันนี้ นี่เลยนะครับสวยๆฉ่ำๆแบบนี้เลย นะครับ นะครับ ลูกค้าก็ยืนรออยู่ตรงนู้นเลยนะครับ นี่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 นะครับ ลูกค้ายืนรอแล้วนะครับ เรากันนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ ลงตรงนี้นะครับนี่เลย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพี่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับในช่องทางของออนไลน์ YouTube นะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว วันนี้นะครับ โอกาสดีที่มาจังหวัดบึงกาฬอีกหนึ่งคันนะครับ ก็เป็น โตโยต้าวีโก้ Cham นะครับ ลูกค้าไม่ได้โอนมัดจำไม่ได้โอนจองนะครับ แล้วก็ทำตามเงื่อนไขเราคือวิดีโอคอลนะครับ add ไลน์คุยกันรายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วก็มาส่งมอบถึงหน้าบ้านนะครับ โดยที่ลูกค้าไม่ได้จ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว ไม่ได้มัดจำแม้แต่บาทเดียวนะครับ แล้วก็โอนให้พร้อมนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมมาโอน โอนให้เรียบร้อย แล้วมาเก็บเงินที่ปลายทางนะครับ วันนี้นะครับคุณพี่ครับเป็นไงบ้างที่มาเจอรถวันนี้วันแรก เอาอีสาน
ถือใจอยู่ครับ
อีสานบ้านเฮาก็ได้ครับมึง
ถือใจอยู่ครับนี่ ตามตามใจมากอยู่
ตามใจนะครับ คืออ่าพี่ติดตามมานานยัง
เกือบสองปีแล้วครับ
สองปีนะครับสโลแกนว่า
คักกว่านี้ผมมีอีกแล้ว
โอ้ยชัดเจนก็ดีพี่ถ้าคักคักโคตร
ว่าผมบ่เอาผมรู้อยู่ผมบ่เอาที่ชัดเจนนั่น
คักก็ดีผมมีอีกแล้วเดี๋ยวสิไปมีอีกแล้วนะครับ
เออคักกว่านี้ผมมีอีกแล้ว
เดี๋ยวสิไปเฮ็ดได้ไหมนะครับ คันนี้ก็จะเป็นวีโก้ Cham สองจุดห้า นะครับ ปี สองพันสิบสอง รถคันนี้นะครับ ผมก็รายงานว่ามีกี่มือ ลูกค้าถามผมก็บอกว่า สอง มือ มือหนึ่งก็คือคุณพ่อโอนให้คุณลูกนะครับ ใช้งานเป็นชื่อคุณพ่อ แล้วก็เป็นชื่อลูกชายนะครับ ลูกชายก็ขายต่อให้คนที่สอง คนที่สองก็มาขายต่อให้ผมก็คือเป็นรถแค่สองมือนะครับ แล้วก็เล่มทะเบียนไม่เต็มนะครับ ภาษีไม่ขาดเกิน สาม ปีนะครับ อันนี้คือรถที่น่าซื้อนะครับ แต่ถ้าว่าเกินภาษีขาดเกิน สาม ปีนะครับ ก็เป็นรถอีกกลุ่มหนึ่งไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ไม่ทำอะไรได้ แต่ลูกค้าวันนี้ก็ลูกค้าจบเงินสดนะครับ เราก็มาส่งถึงที่โอนให้พร้อมเรียบร้อยอะไรต่างๆนะครับ วันนี้ก็ฝากคุณพ่อนิดนึงนะครับ ก่อนที่เดี๋ยวพี่ธนยศจะมามอบปลาร้าให้ แก้เขินนะครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเจอกับพี่ธนยศนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวพี่ธนยศมาเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำเอกสารก่อนครับ
มาเนาะหาร้อยสิบสาม
นี่นะครับพี่ทยศเรามาถึงแล้วนะครับ
ใหญ่มาก
สวัสดีครับผมวันนี้มื้อนี้เฮาปลาร้ามาฝากนะครับเพราะเพราะว่าพี่เราเป็นคนโกสุมพิสัย
ครับ
นะครับมาอยู่บึงกาฬ
แลกผลิตปลาร้าอีกทีหนึ่ง
อ่าวันนี้เรามามอบมีปลาร้าที่ผมมามอบให้เด้อปลาร้าแซ่บปลาร้านัว ตอนนี้กสิมีขายเลยเด้อพี่น้องเด้อฝากฝากไปอุดหนุนได้เด้อตอนนี้ลงขายใน Shopee แล้วอ่าอัน
ใน Shopee นะครับ
เห็นเห็น
นี้ผมมอบให้พี่ครับฟรีๆก่อน
ครับเห็นสมองมาใส่กระไรเบิ้งเบิ้งอยู่ตลอด
อ่า
นี่นะ
เบิ่งอยู่ตลอด
ครับ
แล้วก็เสื้อสวยๆเอาไปใส่
ครับ
ได้ครับพี่ นี่ขอบคุณครับ มีน้ำยามาจะจะทดลองให้พี่เบิ้ง ให้พี่เป็นอ่าว่าเป็นคนตัดสินใจว่าเออมันดีบอแต่ว่าตอนนี้ผมเห็นเห็นรถพี่งามมากเลย อ่ะมาพาพาลูกค้าเบิ้งรถไป
เบิ่งเรียบร้อยถือใจแล้ว
อ่าเรียบร้อยพี่
ตำหนิตรงไหนบอกแล้ว
พี่ติดตาม พวกผมมาโดนไป
เกือบสองปีแล้วครับซ้ำสองปีละ
ซ้ำสองปีเนาะแล้วก็ที่นี่กับบาดีกับ อ่าคือตัดสินใจว่าไปเอาอยู่อยู่บ้านเฮาสารคาม
ครับปัจจุบันครับ ที่แรกผมว่าสิไปเบิ่งคนเด้กลับตามเมื่อยามบ้านบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นว่ายศว่าบ่ต้องเบิ่งก็ได้จังซี่
อ่าอ่าพี่นนท์ว่าบ่ต้องเบิ่งก็ได้
เออบ่เบิ่งก็ได้เราเบิ่งเบิ่งในคลิปก็ได้ว่าซั่น
อ่า ครับก็ดีดอกพี่
ก็เลยตัดสินใจ
อ่า ก็ดีบอกง่ายๆเขาแยงเบิ่งให้เบิดล่ะเขาซิ่งเขาสอกเขาซี่เขางามเบิดล่ะ
แม่นครับอ่าได้เบิ่งได้เบิ่งได้เบิ่งคักแล้ว
คันนี้เนี่ยสวยนะจะมีทำกันสีกันชนหน้าเดี๋ยวพี่ว่างมาก่อนนะเนาะ
ครับ
มีมีมีวางเอ่อที่ทำสี
กันชนหน้าแล้วก็มุมด้านท้ายนิดหน่อยเท่านั้นเอง
เออ แล้วตรงนั้นเดิมหมดเลย นอกนั้นเดิมหมดเลย แต่เรื่องเฮ็ดสีเนี่ย บอกได้เลยว่ามันก็ต้องมีบ้างเพราะรถมือสอง
ครับเข้าใจอยู่แล้วรถรถมือสองก็เข้าใจอยู่
อ่าเนาะ อ่าต้องเข้าใจ ภายในเป็นไงงามมาผมผมล่างให้
ครับ
งาม
ครับเนี่ย
ก็เฮ็ดบัดนี้ยางก็ยางไม่อีก
เอา
น่ายางไม่ซี่เส้นผมเปลี่ยนให้ไหม เจ้าเอาไปใส่ยาวๆเลย ซื้อไปใส่ได้เนาะบ่แม่น
แบตเตอรี่ก็ไม่
มันมัน
ซื้อไปซ่อม
อีก
ซื้อมาใส่มันซื้อมาสอบเนาะ
นี่
นี่แหละครับถูกต้องแล้ว <laughs> พี่น้องเห็นว่าว่า มีแน่มือนี่มีคนเพิ่นซื้อรถไปแล้ว ซ่อมนะครับเพิ่นโทรมาหาผมบอกว่าเอ๊ะจังไดเอาไปเอามา เพิ่นกลับไปขายให้เขา ซื้อเขาเก้าหมื่นขายไปเขาสี่หมื่นเขายังบ่จ่ายเงินระวังถือตัวอีกเด้อบาท
ไอ้มันลองเลยมันบอกอยู่ได้เขาเขาซื้อมาจากไสผมมาซื้อมาฮอดบ้านได้ซ้อมด้วยนี่
ครับ
ซื้อมาฮอดบ้านได้ซ้อมปั๊บเลยนี่
<laughs> รถเก่าวะ
ผมเอาไว้เลยเลยรถเก่า
อ๋อรถเก่าขันหลายปีกันต้องระวังแน่มาแต่ว่าขับรถมาแมงสิผมรับประกันให้คือเก่าเด้อ
ครับ
อ่าหนึ่งหมื่นกิโลหรือสามเดือน หรือหลังจากนั้นไปก็โทรหาพวกผมได้ก่อนซ่อมหมองอื่นบ่ต้องหยังให้โทรหาพวกผมเลยโทรหานิพนธ์เลย จะได้คำแนะนำก่อน อ่าจากจะเสียอะไรจากจะได้เสียหลายๆเป็นได้เสียหน่อยพอบางที่บางอย่างอ่าต้องเข้าใจเพราะว่าผมก็อยู่ในวงการรถอยู่แล้วอ่าแล้วรถมันมาจากผมผมจะรู้อาการว่าอันนี้นี่นี่นี่เขาจะได้รู้ นะครับผมก็เลยรับประกันให้ มาเจอวันนี้ชอบเลยแบบว่ารถมักเล่นบ่ครับ
ครับมักจะเห็นแต่รูปที่แรกคุณแหละ
<laughs> แต่รีวิวให้เบิ่งพื้นช่วงล่างแล้ว
ครับ
ได้เบิ่งฮอดพื้นเป็นบ่
ได้เบิ่งครับ
เออไปซื้อรถไซส์สิได้เบิ่งข้างล่าง
แม่อยู่ดอกว่าส่วนส่วนของที่ก็บ่ได้เบิ่งนี่แต่เขาแค่ให้ซองไปเบิ่งเท่านั้น
เออซ่องให้เบิ่งซื่อๆอันนี้ได้เบิ่งทั้งช่วงล่างได้เบิ่งทั้งภายในอีก
ครับ
เพราะว่ามื้อนั้นเฮาลือผม
แม่นให้เบิ่งอยู่มื้อนั้น
อ่าลือผมวิดีโอคอลคุยกันนั่นนี่
ครับ
ให้พี่ได้เบิ่งนะครับย่านบ่ตอนนั้นย่านบ่ ในโลกออนไลน์จังซี่หรือว่าติดตามมาหลายแล้วโดดแล้วเนาะ
บ่ผมติดตามมาหลายแล้วนี่ผมเชื่อใจเลยครับ
ครับ
ผมติดตามมาหลายแล้วเพราะว่าก็เบิ่งไปล่ะ ส่งทั่วประเทศ
ครับ
ก็เบิ่งแต่เริ่มต้นแต่มือสิไปผมส่งรถให้เด้อเอารถไปส่งลูกค้าที่นั่นที่นี่
ครับ ครับ
น้ำจนหอดหมองคือเก่าผมก็ได้ผมก็น้ำปอดพุ่นผมก็ยังนั่นไปเบิ่งอยู่
เออแล้วไปเบิ่งเออก็เบิ่งไปเรื่อยๆนะ
ครับเอาไปส่งรถครับ
ครับผมก็ไปเบิ่งรถไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าสิได้ฮู้ว่าเออไปส่งมาหันตรงนี้อ่า
ครับ
นะครับ
ก็พอได้มีคอนเทนต์อ่ามื้อนี้ก็ได้มอบ
ปลาล่าตัวสวยให้นะครับ
รถสวยๆปลาร้าแล้วก็เดี๋ยวเราทำคอนเทนต์โอ้ยมืดซ้ำนะครับ
นะ
จะไหนก็เดี๋ยวผมสิเอาสิมา
นี่นะครับ เราก็มีน้ำยานะครับยาง
รถไถนี่พี่
รถรถผมนี่ละ
อ่ะเจ้าเนาะ
อ่า
เออ
มาดูความเงาตรงนี้นะครับนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
ลูกไส้
เดี๋ยวลูกชายเห็นบ่
เอาเอาตรงนี้อ่าตรงนี้เอาตรงนี้
อันนี้พูดถึงแล้วเนี่ยนี่เอาเดี๋ยวต้องเซ็ตอันนี้ซะก่อน
นี่นะครับ วันนี้ก็
มันสีนี่เขาไปล้างเขาไปล้างรถเนาะ แม่นบ่พี่มันมันสิบ่ค่อยดำเดี๋ยวพี่ว่ามันสิมันสิอยู่ได้โดนปานใด
ดูอยู่ในกล้องชัดมากเลยตัวเนี้ย
อ่ามันมันสิอยู่หมายถึงว่ามันมันจะอยู่ได้นานขนาดไหนเนาะ
อ่าโอเค
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ สิบเอ็ด
มื้อนี้วันที่สิบเอ็ด
อ่า สิบเอ็ดเอาเอาที่นี่ละ ให้เห็นเห็นนะครับพี่น้องน้ำยาผมนี่คือเป็นน้ำยาตัวเคลือบ
เอาเครื่องเดียวนะครับเอาเครื่องเครื่องเดียวฟังนั่นบ่ต้องเซ็ต
เออ เอาไว้ว่า อันนี้รถไม่ได้ล้างเนาะรถไม่ได้ล้าง
ไม่ล่ะ
ครับมาเบาะ เอาแบบเห็นเห็นกันนี่แหละ
นี่นะ
อืม เอาแบบเห็นเห็นเลยได้นี่อ่า จังไดก็ซอยอุดหนุนผมในเด้อเดี๋ยวว่าที่ถามว่าเดี๋ยวผมกำลังผลิตที่ผมเฮ็ดมือเช้านี่เห็นบ่
เห็นเห็นเบิ่งเช้านี่
นี่ล่ะ เออมามาเอามาใกล้ๆ นี่แล้วผมจิท่าให้เด้อ
เปิดไฟเป็นก็ได้เลย
อ่าไม่
ไม่
ครับ
เปิดเปิด
เป็นไรครับไม่เป็นไรนะครับมานิ้วก่อน
มา
เห็นอยู่บ่
เห็นไหมครับ ไฟกล้องมันออกอยู่
โอ้ยปานได้เบาะใหม่เด้อของลูกชายบ่นี่
ครับ
นี่จะบอกให้ลูกเดี๋ยวผมนี่นี่
อื
อืม
ม
ไหนลูกชายคนไหนคนบริว
มันข้างในครับ
คนบ้าน
บ่
อันนี้หลานอันนี้
อ่า บ่
หลานลูกคนนั้นลูกชายน่ะ
อ๋อ
มีลูกมีลูกคนเดียว
นี่แหละครับน้ำยาของเราไว้จะเช็ดเบาะได้เช็ดพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็เช็ดพวกผู้นี้ได้อ่า ถามว่ามันมันได้เบิดบอมันก็ได้เบิดแหละแต่ว่ามันเช็ดยางแห้งดี ยางดำที่ผมทำมาวันนี้มาดูของพี่เบาะเป็นไง
อืม
คนมาอ่านเลยเนี่ย
คนละอันเงา
คนละ
นี่
เหลี่ยมเงาเลยเว้ย
คันเลย เอาเงาเลยเหรอเนาะมามามาดูนี่ก็
เหลี่ยมเงาเลยวะ
นี่นะครับก็จะเป็นทดลองน้ำยาให้ลูกค้าได้ดู นี่นะครับ
มันยังมันชุ่มชื่นได้เห็นบ่
นี่นะครับวิ่งมา
แม่นอยู่ครับ
อ๋อมันจะรักษาแก้มยาง
สีมันเหลี่ยมสียัง
วิ่งมาตั้งแต่นะครับ
สียังเหลี่ยมดีอยู่บ่
แมนครับ
มหาสารคามนะครับอันนี้ก็
บ่ฝุ่นฝุ่นกับบ่นั่นน่ะ
บอฝุ่นบ่จับ
เออฝุ่นกับบ่จับฝุ่นกับบ่จับนี่
ฝุ่นไม่จับนะครับ ไม่มีฝุ่นจับเลยนะครับอันเนี้ย
อ่า
วิ่งมาจากจังหวัดมหาสารคามนะครับ
มาสารคาม
น้ำยาฝุ่นไม่จับนะครับ ไม่มีฝุ่นจับเลยนะครับ ยางตัวนี้ฝุ่นไม่จับเลยนะครับเป็นไงนะครับ
อ่า
ก็ อันนี้สามารถทดลองใช้ได้นะครับ ซื้อได้ นะครับ
นี่ กันชนท้ายผมก็ให้ใหม่ตัวนี้
นี่นะครับ เราก็ส่งครับเพื่อนๆนะครับ
จัดเตรียมให้ มามาลูกมามาทางนี้ อ่า
อื มนะครับ
อุ้ยหอยากหน่อยๆนี่
นี่นะครับกันชนท้ายก็ใส่ให้ใหม่นี่นะ
นี่ก็สวยอยู่สารคามสิเปลี่ยนป้ายอยู่บ่คนสารคามเขาสิเปลี่ยนมาบึงกาฬอยู่บ่แล้วแต่พี่ได้โอนให้แล้วเด้อ
จังไรเดี๋ยวก่อนคิดบางก่อน
อ่า
ก็มักตัวเลขผมมักตัวเลขอยู่นี่
นะครับ
อ่าลองเบิ่ง
ตัวเลขผมมักอยู่นี่
บ่แน่บ่ว่าได้เลขอาจจะไหลลอย
โอเคครับนะครับ
จังไงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ชาย
ขอบคุณพี่ชัยมากนะครับขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณพี่ชายมากๆครับที่อุดหนุนผมผมเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ทั้ง บึงกาฬนะครับอู้มาบ่อยเลยครับนี่ผ่านลูกค้าเก่ามานี่
เยอะ
สองสามเจ้าเนาะมาเสียนนี่
นะครับ
นะครับอยู่อยู่แถวนี้แหละศรีวิไลบึงกาฬโซ่พิสัย
โอนพิสัย
พลพิสัยโอ้ไปผมมอง
อ่า
มือหนึ่งผมมานี่แหละผมว่าท่านลูกค้าเพิ่นฟาร์มกันเลยที่เพิ่นขี่รถเมื่อก่อนก็เลยบ่ได้ถ่ายหดคลิปนะครับ ยังไงมือนี้ก็ขอบคุณหลายๆมือมาส่งโอ้ไก่หาชั่วโมง
ดูครับ
ก็ถือว่าไก่เติม
อ่า ให้พี่ฝากร้านนิดนึงครับอ่ะอ่าฝากให้หน่อยนะครับว่าอะไร
อ่า มีร้านตัวตนจริงป่ะพี่
นี่จริงครับ
อ่า
หรือมัดจำ
เป็นบ่ บ่ได้มัดจำ
บ่บ่ได้มาจำบ่ได้โอนมาจำบ่ได้จองบ่ได้โอนจองโอนมาจำเลยครับ
น่าครับ
สะดวกสบายครับ
ยืนทาเอาตัวอยู่บ้านเลย
ยืนเท้าอยู่บ้านอย่างเดียว
รถก็บ่ต้องไปเบิ้ง
คักกูนี่บ่มีอีกแล้ว
อีกแล้วเออชัดเจนก็นี่บ่มีอีกแล้วมาที่บึงกาฬขอบคุณคร
ขอบคุณมากครัับขอบคุณมากครับ
บ